คุณแม่เคยผ่าตัดเปลี่ยนหัวเข่ามาแล้ว ตอนนั้นข้างขวาใช่ไหม
ข้างขวาใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าข้างขวาตอนนั้นเจ็บแค่ไหนมันปวดยังไงทำไมถึงต้องไปผ่าเลย
เจ็บแค่ไหนเหรอเจ็บเดินไม่ได้เลยอะค่ะ เดินไม่ได้เลยอะค่ะ
แล้วตอนนั้นคุณหมอก็แนะนำว่าให้ผ่า
ให้ผ่า
ตอนนั้นผ่าตัดอะไรครับจำได้ไหมฮะ
ผ่า ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า
เปลี่ยนข้อเข่าเลยเพราะว่าข้อเข่าเสื่อม
ใช่ค่ะข้อเข่าเสื่อม
อืม แล้วคุณหมอ
แล้วเปลี่ยน เปลี่ยนไปได้ประมาณสักห้าปี
ครับ
ข้างซ้ายเริ่มเป็นอีก
ครับ
ประมาณสองแสนนะคะ
เงียบ
<laughs>
ไม่อึ้งไม่ออก <laughs> สองแสน
ค่ะ
พักฟื้นอยู่กี่เดือน
เดือนหนึ่งอะค่ะ
แล้วกว่าจะเดินได้คล่อง
กว่าจะเดินได้ก็หลายเดือนนะคะ
หลายเดือนเอาเอาเอาแบบประมาณถึงปีไหมฮะ
ถึงเพราะว่ามันเดินแล้วมันเจ็บอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตอนผ่าก็ทรมานมากเลย
ครับต้องเตรียมตัว
ใช่ต้องมันเจ็บอะค่ะ
แต่ยังไงก็ต้องทำแล้วตอนนั้น
ใช่มันเดินไม่ได้
อ่ะคราวนี้พอมาข้างซ้ายคุณหมอวินิจฉัยแล้วว่าต้องผ่า
ค่ะ ไม่ผ่าค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะฮะก็ข้างขวาก็ผ่าแล้วก็ปกติกลับมาแข็งแรงดี
กลัว ปกติเดินได้แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ เพราะว่ามันดีคืนดีเขาก็เจ็บอีกเหมือนกันถ้าเดินเยอะๆ สีชมพู
สีชมพูนะฮะแม่จำได้นะสีชมพูนะ
อืม แน่นอน
แน่นอนทานยังไงครับ
ก่อนนอนสองเม็ด สองแคปซูล
วันละสองแคปซูลเองเหรอ
ใช่
แล้วทานอยู่นานเท่าไหร่จน
นานเท่าไหร่ นานเท่าไหร่ตอนทานแรกๆประมาณสักสองสามวันเนี่ย ก็รู้สึกแล้วแหละ ว่าเอ๊ะ ไอ้เข่าที่มันตึงๆอยู่เนี่ย
อืม
ปกติมันตึงมันจะยืดไม่ได้ใช่ไหมคะ
มันจะแน่น
ใช่
อืม
เอ๊ะมันทำไมมันทำไมหย่อนหย่อน อ่า
คือพับได้
ใช่
ไม่แน่นหัวเข่า
หย่อนหย่อนใช่
อือฮะ
แล้วเวลาเดินเนี่ยปกติถ้าเรายังไม่ได้ทานยาเนี่ยเข่าจะตึงมากเลย
ครับ
ใช่แล้วเวลาเดินเนี่ยเราก็จะเดินแบบเหยียบเท้าไม่เต็มอะ
อืม
เดินขยิงขยิงแบบเดี้ยงเรียกว่าเดี้ยงไปข้างหนึ่งอ่ะ
ทิ้งน้ำหนักไม่ได้ เดี้ยงไปข้างหนึ่งเออแต่นี้รู้สึกดี
อืม นะ ใช่รู้สึกดีเอ๊ะมันหย่อนมันเดินไม่ตึงเหมือนก่อน
อืม
แล้วก็เดินได้ไกลขึ้น
คุยกับลูกหลานว่ายังไงไหมฮะลูกสาว
ก็บอกค่ะบอกเขาว่า
ลูกลูกบอกจะถาม
บอกเขาว่าเออแม่แม่ดีขึ้นนะ
อืม
มันมันยืดน่ะบอกเขาว่าเข่ามันยืดมันไม่ตึงเหมือนก่อนนี้ไม่ไปค่ะ
อืม ไปเลย นะครับ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสารสามตัวมากเกินไป คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา interleukin หก และ interleukin สิบเจ็ด นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบ ตามข้อต่างๆ ผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า สอง แคปซูล ก่อนนอน สอง แคปซูล ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร สาม ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืชห้าชนิด คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ เมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้ว สารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อน ซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป